กาวยีงงเอ้ยกาสวัสดีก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 ีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ก่อน กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง Diamond Box GG XD E V หรือ E Z Z นั่นแหละ เอาแอปอัดไปไหนแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนเอาเป็น เราจะจำ วันนี้ผมจะมาสอนให้ท่านผู้ชมนั้น เออได้รูป Among Us นะ Among Us ตัวเล็กๆสามารถลากไปลากมาได้นะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เรามีแอป es file explorer ขั้นที่สองก็ต้องมีแอป เจ้า S H I M E J I และขั้นที่สามก็คือต้องมี Discord ถ้าใครยังไม่สมัคร Discord ก็ไปสมัครได้เลย แต่มันต้องใช้รหัสจริง แต่ผมไปสมัครแล้วไง ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มผม ก็ไปเข้าได้เลย มาขั้นตอนแรกก็ให้เข้าไปที่ YouTube กันเลย ถ้าใครไม่สมัคร Discord ก็จะ ไม่สามารถได้เจ้า Among Us นี้ ไปได้ อะไรได้ได้ เลื่อนไป ถ้าถ้าใคร โอเค ส่วนเอออะไรนะวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวผมถ้าถ้าถ้าใครอยากได้เอ้ย ไม่ใช่สิอ่ะ ถ้าใครหาวิดีโอนี้ไม่เจอก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้ไปดูแล้วกัน ลิงก์เจ้าของแมป นะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์ Discord ไปซะ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่หมดอายุนะลิงก์ Discord นี้ แบบใช้แต่ได้ตลอดค่ะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นในเว็บ นะ แล้วก็รอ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  แล้วก็กดไปที่ ตอบรับการเชิญชวน กดสิเฮ้ยกด เดี๋ยว ทำไมมันกดไม่ติดอ่ะ ก่อนรับการเชิญชวน What ทำอะไรผิดพลาด เดี๋ยวใหม่ดิ เฮ้ย ผมทำอะไรผิดพลาด ทำไมมันกดไม่เข้าอ่ะ ไหนลองเอาใหม่สิ ทำไมมันกดไม่เข้าอ่ะ ไอ้วิธีที่ผมทำอ่ะแค่มีคนสอนอยู่เยอะแยะมากมายนะ บอกเลยว่าเยอะแยะมากมาย เอาลองกดใหม่ดิ What เน็ตผมกากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย มันกดไม่เข้าอ่ะ มันเป็นอะไรวะ เอาช่างแม่ง ช่างไปก่อน โอ้โห มา ถ้าคุณกด ถ้าคุณกดลิงก์อันนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็กดไปกด กดไปที่ต่อรับการเชิญชวนมันก็จะไปเด้งหน้านี้นะ ไม่ใช่หน้านี้สิ หน้าสักที่แหละ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาออกเฉยเลย นี่มันก็จะเด้งที่หน้านี้นะ โอเค แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ครับ จุด จุดสามจุด เอ้ยไม่ใช่ ที่มันยาวๆสามจุดตรงนี้ครับ นี่ ถ้าใครเห็น กดไป แล้วมันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากดไปที่ Desktop Pad นะ ไปกดเลย Desktop เอ้ย Desktop Pad ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือ Among Us ตัวเล็กนะ ส่วนนี้ก็คือแมงมุมนะ ไม่เกี่ยวกับ Among Us เอาอุ้ย เอากด X ไม่ได้ นี่ให้คุณไปกดไปที่ Yellow Crewmate Pad สิบ ถ้าใครกดแบบนี้ ถ้าใครกดแบบนี้แล้วแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้คุณกดไปที่ Google Chrome นั่นแหละนะ แต่ถ้าใครกด แต่ถ้าใครกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ มันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้ Google Chrome นะนะ โอเค ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เพราะเป็นไฟล์ที่ หนึ่ง เอ็ม บี ให้เรากดไปที่ อี เอฟ File Explorer รันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ หน้าแรก ให้คุณกดไปที่ดาวน์โหลดแต่ผมไม่มีดาวน์โหลดนะ มีซี่ ไม่มี โอเค ให้คุณกดไปที่ ที่เก็บข้อมูลภายใน แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด ไฟล์ดาวน์โหลดนั่นแหละ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวคนไม่เห็น แล้วกดไปที่ เอ่อ ถ้าคุณดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ ไอ้นี่ไม่เกี่ยว มันเป็นไฟล์ของ เอ่อ Baby Among Us นะ ที่ผมดาวน์โหลดไว้ ให้คุณกดไปที่ตรงนี้ครับ อืม ที่คุณดาวน์โหลดไว้ใน Discord ไม่ใช่ดิ ให้คุณกดค้าง กดค้างจนกว่าจะขึ้นติ๊กถูก หลังจากนั้นให้กดไปที่จุดสามจุดหรือเพิ่มเติมนะ ตรงนี้มันบังเนี่ยจุดสามจุด หลังจากนั้นให้กดไปที่แตกไฟล์ไปที่อะไรที่ที่ หลังจากนั้นให้เลือกอันที่สองนะครับ เส้นทางปัจจุบันกดเข้าไป แล้วก็กดตกลง แล้วมันก็จะบันทึกไฟล์ แล้วมันก็จะกลายเป็น Yellow นะ ถ้าคุณเข้าไปที่แกลเลอรี่นะ มันก็จะเป็นแบบเยอะแยะมากมายนะ แต่ไอ้พวกนี้อย่าไปสน ให้เรากดไปที่แอป แอปอันนี้ครับ ชื่อสักอย่างแหละ อ่านไม่ออก ถ้าใครหาแอปตัวนี้ ถ้าใครหาแอปตัวนี้ไม่เจอหรือดาวน์โหลดไม่เจอจาก Play Store นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใน App Store จะมีหรือเปล่า ให้คุณกดแอปนี้ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้านล่างไปโหลดแล้วกัน ให้คุณกดไปที่ Start ที่จริง ตอนเปิดแอปตัวนี้มันจะมีเสียงเพลงด้วย ที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญไปเลย กดไปที่ Start นะ แล้วก็กดที่อนุญาต อนุญาตทุกอย่าง แล้วก็กดไปที่บวกไปเลย กดไปที่บวก และกดไปที่ Import ตัวขอละ และกดไปที่ Import อีกครั้ง และตั้งชื่อ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็น Among Us แล้วกัน A M O N G เว้นวรรค U S แล้วกด quest และกด ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายที่อ่านว่าคลคลอะไรอะไรสักอย่างแหละ แล้วกดไปที่ yellow cool yellow underscore crewmate top hat เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว desktop hat ดิ เออ แล้วกดไปที่ img แล้วกดไปที่ แล้วกดไปที่อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ แล้วกดไปที่ S H I M E L เอ้ย I M E J I นะกดไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็กดติ๊กถูกข้างล่าง เราก็มีรูป Among Us ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ สี่เหลี่ยม เดี๋ยวกดดิ กด แล้วให้เรากดไปที่ play play ดิ แค่นี้คุณก็จะได้ Among Us ไปแล้ว คุณสามารถลากไปมาได้ และสามารถฉีกมันได้ด้วย ลองฉีกดูดิ ฉีก ฉีกยังไงอะ ฉีกไม่เป็น เออ ดึง นี่คุณก็จะได้ Among Us น่ารักน่ารักนะ มีท่าทางแต่ท่าทาง มีท่าทางทำ quest ท่าทางนั่ง นั่งดิเฮ้ย ท่าทางล้ม แล้วก็ท่าทางเออคุยกับเด็กตัวเล็กๆ ส่วนไอ้ปุ่มพวกนี้ edit edit ก็คือ มันจะบอกท่าให้เรานะ อันนี้คือเดิน อันนี้คือกระโดด อันนี้คือ คว่ำ อันนี้คือแบบ อันนี้ก็คว่ำเหมือนกัน อันนี้คือเกาะ อันนี้คือเกาะ เพดาน อันนี้คือเกาะ อันนี้คือสไลด์เปล่า เนี่ย แล้วก็มีท่าทางดึงตัว ถูกต้องนะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวเกมเขาให้ อันนี้ก็คือตัวแอปเขาให้นะ เขาให้ ใครจะกดก็ได้นะ แต่ผมไม่เอานะ มันไม่เท่ แต่วิธีปิดผมไม่รู้นะว่ามันต้องปิดยังไง เฮ้ย สามารถ spawn สองตัวได้ว่ะ เจ๋งอะ spawn สาม สี่ ห้า ใช่ Among Us มีเยอะเลยดูดิ เยอะโคตร ดู เรียงกันเป็นแถวเลย โอ้โห Among Us เยอะจัด แต่ผมชอบแค่ตัวเดียวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ